ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก
วิสาเกมมิ่งบริการจำหน่ายบัตร PSN มีทั้งบัตรเงินสด PlayStation Store และบัตร PlayStation Plus ถูกกว่าเติมเอง การันตีปลอดภัยผู้ใช้บริการกว่า 100,000 คน ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
มาพร้อม15ซอง โดแม่งอยู่ในนี้แหละ รีโดแม่งอยู่ในนี้แหละแม่งซ่อนตัว เฮ้ยลิคาโดเปเรล่า พี่โดจงออกมาอย่าซ่อนตัวอีกเลย เฮ้ยแฮร์รี่แม็กกูเร่ว่ะ พี่โดจงออกมา อย่าได้ซ่อนตัวกันอีกเลย เฮ้ยซาอูอ่ะวู้ เยเลตโคตรดีเลยสัตว์ ไม่ต้องก้าวชักวอแล้วขี้เกียจ10มา เอ้ยแรดฟอร์ดว่ะเคยเก่งตัวนี้เคยเก่งครับ เคยเก่งเคยเก่ง เอ้ยดิเอโก้โชต้าว่ะวู้ วู้ เย้ เฮียอะไรโชต้า เอ้ยฟาบินโญ่ว่ะเอาว่ะเลดดีว่ะเลดดีครับเลดดีไปโดไป โดเน่ไป เอ้ยเดสารเลดดีว่ะไอ้เหี้ย เลดดีครับ เรดดี เอ้ยแอปปิควยต้าครับไป เรดดีไป อีก6ซองเรดดี Yeah! Woo! Ready! Ready! Woo! Ready! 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 Woo! Woo!
Rate ดี Rate ดี วู้ rate ดี ไอ้เหี้ยเอาว่ะ อย่ากดโกรธอย่ากดโกรธ อย่ากดโกรธ อย่ากดโกรธไอ้เหี้ยแม่งมาได้ไงวะไอ้สัส แม่งมาได้ไงวะตอนมาตกใจมากเลย เกินปุยมุยไม่อยากออกจากหน้าเนี้ย เป็นพี่โด้อะ พี่โด้ครับ speed dribble long shot taker outside shoot shot flair power free kick พี่โด้อะ พี่โด้อะ แล้วพี่โด้งอนด้วยนะไอ้เหี้ย พี่โด้งอนด้วยครับ โด้งอน สุ่มแพ็คแล้วกัน สุ่มแล้วกัน สุ่มแล้วกันสุ่มแล้วกันว่าจะเอาตัวไหน สุ่มแล้วกันสุ่ม สุ่มแล้วกันสุ่มแพ็คแล้วกันให้ดวงเป็นคนกำหนดให้ดวงเป็นคนกำหนดว่าผมจะเลือกตัวไหนให้ดวงเป็นคนกำหนด โอ้ยเฮียเลือกได้โดเฉยเลยว่ะไอ้เฮียโหดวงผมมันยังไงมันก็ต้องได้โดว่ะผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ดวงผมมันบังคับให้ผมได้โดว่ะไอ้เหี้ย ส่วนโฟเดนเดี๋ยวพี่เข้าไปทำให้นะไอ แชม เดี๋ยวพี่เข้าไปทำนะ ID ใคร ID พี่เนี่ยแหละครับน้อง ID พี่เนี่ยแหละครับพี่เองนะครับ อีกสี่ เอามาเน่มา มาเน่มาอีกตัวหนึ่งมา มาเน่มา มาเน่มา มาเน่ไป มาเน่ไป เหี้ย rate ดีชิบหาย rate ดีชิบหายเหี้ย rate โคตรดีเลยว่ะ เชี่ย rate ดีเกินว่ะ rate ดีไม่ไหวอ่ะ rate ดีไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย เอาโชต้ากูไปไหนมีโชต้าอีกตัวหนึ่งครับ rate ดีไม่ไหวว่ะ มาเน่อีกตัวไป ใส่ทริปเปียร์ อันนี้ทำ ID ไหน ID รองครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม